สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม เนนติส กับเกม Romancing Saga Reuniverse กันอีกแล้วนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นอีเวนต์ฉลองครบรอบ สอง ปีครึ่งของเกม Romancing Saga ใน episode ลูกสาวแม่มดนะครับผม โดยที่ก่อนเพื่อนๆจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของ Nentis อาร์ เอส เอส Channel เช่นเคยนะครับผม ครับ เราก็จะมาเริ่มในส่วนของตัวละครที่ถูกเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะมีตัวละครที่ถูกเพิ่มขึ้นมาทั้งหมด สี่ ตัวละครด้วยกันนะครับ ได้แก่ตัวละครโตคุไอนะครับ แล้วก็เซนอน แล้วก็ลูกสาวแม่มดนะครับ ก็คือตัวละครอีวาลีนนะ เออดาฮาวนะครับ แล้วก็แม่มดบูรพาหรือก็คือตัวละครอีวาลีนนะครับ ซึ่งตัวละครที่ถูกเพิ่มขึ้นมาจะมีตัวละครใหม่ก็คือโตคุไอนะครับ ส่วนตัวละครตัวอื่นนั้นจะเป็นตัวละครที่มีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งได้ถูก power up ตัวละครขึ้นมานะครับ ผมจะเริ่มต้นจากการรีวิวตัวละครตัวแรก นั่นก็คือตัวละครอีวาลีนอ๋อขออภัยครับ เป็นตัวละครโตคุไอนะครับผม ซึ่งตัวละครโตคุไอนั้นเป็นตัวละครสายดาบมือเดียวนะครับ ซึ่งในตัวละครตัวนี้นั้นเป็นตัวละครที่มีธาตุดินนะครับ แต่ในร่างนี้ที่ถูกเพิ่มเข้ามานั้นจะยังไม่มีธาตุธาตุดินให้ใช้นะครับผม โดยที่ในร่างนี้นั้นก็จะมีค่า status พลังโจมตีเมื่อเบรก ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวก สิบเจ็ด นะครับ ส่วนค่า speed ก็จะสูงถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวก สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ในตัวท่าโจมตีนั้นก็จะมีท่าโจมตีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่ม rank E นะครับ บี พี สี่ ลดได้ หนึ่ง เหลือ สาม นะครับ ท่าที่สองเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ ซึ่งเป็นท่าที่จะออกหลังทีหลังสุดนะครับ ซึ่งเป็นท่า rank S ใช้ บี พี แปด ลดได้ สอง เหลือ หก แล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับ เป็นท่า rank B นะครับ เป็นการโจมตีทั้งกลุ่มนะครับ โดยใช้ บี พี สิบสาม ลดได้ สาม เหลือ สิบ ซึ่งท่าของตัวละครตัวนี้ทั้งหมดนั้นจะเป็นท่าโจมตีประเภทการฟันแล้วก็ท่าแสงนะครับ และท่าที่สามนะครับ เมื่อโจมตีออกไปแล้วนะครับ ก็จะติดสถานะเคาน์เตอร์นะครับ แต่ก็จะอยู่ในสถานะเคาน์เตอร์ที่ป้องกันตัวเองนะครับ จะไม่ใช่เคาน์เตอร์ประเภท deflect ซึ่งเมื่อศัตรูโจมตีด้วยท่ากายภาพนะครับ ก็จะสวนกลับด้วยท่า rank Triple S นะครับ ซึ่งเป็นท่าท่าธาตุฟันแล้วก็ท่าแสง ซึ่งท่าเคาน์เตอร์นั้นจะอ้างอิงจากท่าตัวท่าที่สามนะครับ rank จะอ้างอิงจากท่าที่สามนี้นะครับ ส่วน ability ของตัวละครโตคุไอนั้นก็จะมี ability ดังต่อไปนี้นะครับ ability ที่หนึ่งนะครับ เมื่อใช้อาวุธประเภทดาบมือเดียวนะครับ จะเพิ่ม damage สูงมาก Ability ที่สองนะครับ เมื่อถูกโจมตีมีโอกาสสูงที่จะ ทำให้ damage เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ Ability ที่สามนะครับ Over High Tension นะครับ เป็น Ability แบบใหม่นะครับ โดยที่เมื่อโจมตีจะเพิ่ม damage สูงมากนะครับ เท่ากับ High Tension นั่นเองนะครับ แล้วก็ จะเมื่อติด Overdrive นะครับ ก็จะทำให้พลังโจมตีสูงขึ้นนะครับ ก็คือจะคล้ายๆกับ Over Tension นะครับ แต่ว่าจะเป็น Over Tension ที่ บวกกับ Tension Tension Up ห้า นะครับ ส่วน Over Tension เฉยๆ จะเป็น Tension Up สี่ บวกกับ Overdrive นะครับผม ซึ่งข้อดีของตัวละครตัวนี้นะครับ ก็คือจะมีพลังโจมตีที่บวกมาค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งเป็นสเปคของร่างใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คาดเดาว่าในต่อไปลักษณะของท่าเอ่อ ability ของตัวละครก็จะมาในแนวนี้นะครับ ก็คือ ability ability หนึ่งนั้นจะมีความสามารถมากกว่า หนึ่ง ความสามารถนะครับ ก็ ทำให้ตัวละคร นั้นแข็งแกร่งมากขึ้น เนื่องจากว่าแต่ก่อนปกติแล้ว หนึ่ง ability จะมีแค่ หนึ่ง ความสามารถนะครับ แต่หลังๆมาตัวละครที่ถูกเพิ่มขึ้นมานั้นก็จะทำให้มีใน หนึ่ง ability นั้นมีมากกว่า หนึ่ง ความสามารถนั่นเองนะครับ ส่วนท่าโจมตีของตัวละครตัวนี้นั้นก็จะสามารถใช้ได้กับศัตรูที่แพ้ทั้งการฟันแล้วก็ธาตุแสง ซึ่งค่อนข้างจะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นที่ มีตัวละมีต้องต้องต่อสู้กับศัตรูที่แพ้ธาตุ ประเภทเวทมนต์นะครับ รวมไปถึงการโจมตีกายภาพที่แพ้การฟันด้วยนะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์สำหรับการต่อสู้กับศัตรูในลักษณะตามที่ผมได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีค่าพลังโจมตีที่ค่อนข้างสูงรวมไปถึงยังมีการโจมตีที่เป็นธาตุแสงด้วยในตัว แล้วก็เกี่ยวกับ ability ก็ค่อนข้างที่จะมี การ support ในด้านการโจมตีที่ค่อนข้างมั่นคง และ มีพลังโจมตีที่ค่อนข้างเสถียร โดยที่ไม่ต้องพึ่งพา ตัว ability ที่ลักษณะที่ต้องสุ่มนะครับ ก็คือเป็น ability ที่เห็นผลแน่นอนนั่นเองนะครับผม ส่วนตัวละครตัวที่สองนั้นก็จะเป็นตัวละครเซนอนนะครับ ซึ่งเซนอนในร่างนี้นั้นจะเป็น เอส เอส ในร่างที่สี่ แล้วก็เป็นร่าง Limited ในร่างที่สองนั่นเองนะครับผม โดยในร่างนี้นั้นตัวละครเซนอนนั้นจะมีค่าความแม่นยำสูงที่ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกค่า speed อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนท่าโจมตีของตัวละครเซนอนก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่าโจมตีประเภทธาตุแสงแล้วก็การแทงนะครับ โดยที่มีผล critical กับศัตรูประเภท Undead แล้วก็ประเภทมารนะครับ ใช้ บี พี สี่ แรง สี่ ลดได้หนึ่งเหลือสาม ท่าที่สองนะครับ เป็นท่าที่ โจมตีทั้งกลุ่มที่ถูก power up แล้วนะครับ ผมจากปกติแล้วเป็นท่า rank C เมื่อถูก power up นี้ก็จะเป็นท่า rank B นะครับ เริ่มต้นใช้ บี พี ที่สิบ ลดได้สอง บี พี นะครับ ก็จะเหลือที่ บี พี แปด นะครับ เป็นท่าโจมตีประเภทแทงอย่างเดียวนะครับ ส่วนท่าที่สามนั้นเป็นท่าโจมตี Rank D นะครับ บี พี สิบสาม ลดได้ สาม เหลือ สิบ นะครับ โดยที่ท่านี้นั้นจะเป็นการโจมตีประเภทฟันแล้วก็ท่าแสงนะครับ โดยที่สุ่มโจมตี สามถึงสี่ ครั้งนะครับ และจะหยุดโจมตีเมื่อโดน ท่า parry นั่นเองนะครับผม โดยที่ตัวละครเซนอนนั้นก็จะมี ability ดังต่อไปนี้นะครับ ability แรกนะครับ เมื่อโจมตีด้วยการโจมตีประเภทการแทงนะครับ จะเพิ่ม damage เล็กน้อย แล้วก็เมื่อโจมตีด้วยการโจมตีประเภทแสงก็จะเพิ่ม damage เล็กน้อยนะครับ ซึ่งเป็น ability ที่เป็น passive ที่ออกถาวรนะครับ แล้วก็ ability ที่สองนะครับ เมื่อโจมตีด้วยการโจมตีประเภทเรเปียหรือกระบี่นะครับ จะเพิ่ม damage สูงมาก แล้วก็ ability ที่สาม Tension Up V นะครับ ก็คือเมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีสูงมากนั่นเองนะครับ โดยที่ตัวละครเซนอนนั้นในร่างนี้ก็จะเน้นที่การบวกพลังโจมตี ถาวรนะครับ โดยที่ไม่ต้องอมีการเป็น passive skill ที่ต้องใช้โอกาสประเภทสูงสูงมากนะครับ ก็จะเน้นที่การโจมตีแบบเสถียรนะครับ จะคล้ายๆกับตัวละครโตคุไอนะครับ ก็แต่เป็นตัวละครสายเรเปียนะครับ ซึ่งมีท่าโจมตีประเภทแทง แล้วก็ท่าแสง แล้วก็เน้นการโจมตีเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวซะมากกว่านะครับ แล้วก็ ท่าที่สามนะครับ เป็นท่าโจมตี ที่โจมตีได้มากกว่า หนึ่ง ครั้งนะครับ แต่ก็ยังมีข้อเสียเล็กน้อยที่สุ่มที่ สามถึงสี่ ครั้งนะครับผม แต่ก็ถือว่าโอเค ถือว่าดีในระดับหนึ่ง เพราะว่าตัวละครเซนอนนั้นในร่างที่ผ่านๆมานั้นยังมีความเสถียรไม่เท่ากับร่างใหม่ร่างนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นร่างที่มีท่าโจมตีเป้าเดี่ยวที่ค่อนข้างจะเสถียรและใช้งานได้ง่ายกว่าตัวละครร่างเก่าๆที่ผ่านมานะครับผม ตัวละครตัวต่อไปก็จะเป็นลูกสาวแม่มดหรือตัวละครดาฮาวนั่นเองนะครับ ซึ่งในตัวละครดาฮาวในร่างนี้นั้นก็จะเป็นร่างที่มี อิลัสใหม่แล้วก็บิดตัวละครแบบใหม่นะครับ เป็น ใส่ หมวกหมวกรูปแมวนะครับ ซึ่งเป็นอยู่ในร่างของ ตอนที่อยู่กับแม่มดบูรพาหรือตัวละครอีวาลีนในตอนที่เป็นร่างมานั่นเองนะครับ โดยที่ตัวละครนี้ก็จะมีการบวกค่าเวทมนต์สูงถึง หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวกพลังป้องกันเวทมนต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกค่า speed ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนท่าต่างๆของตัวละคร ดาฮาวในร่างนี้ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่า ฮิวเป้าเดี่ยวนะครับ เป็นท่า rank C นะครับ ฮิว rank C บี พี สี่ แล้วก็ใช้ แอล พี หนึ่ง สามารถลด บี พี ได้หนึ่งนะครับ ก็จะใช้ บี พี เพียงแค่สามเท่านั้นนะครับ Ability ที่สองนะครับ เป็นท่าโจมตีประเภทฟันแล้วก็ทุบนะครับ ซึ่งเป็นท่า rank เอส เอส และมีผลที่จะออกสุดท้ายนะครับ เป็นตัวละครตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็ท่าที่สามนะครับ เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มประเภทฟันนะครับ ใช้ บี พี สิบสาม เป็นท่า rank B ลดได้ สาม เหลือ สิบ นะครับ เมื่อโจมตีแล้วก็จะส่งผลให้บวกพลังโจมตีทั้งกลุ่มเล็กน้อยนะครับ มีผล สาม turn นะครับผม แล้วก็ตัวละครตัวนี้ก็จะมี ability ดังต่อไปนี้นะครับ ability แรกนะครับ เมื่อเริ่มรอบนั้นจะเพิ่มค่าพลังเวทให้กับตัวเองสูงมาก ability ที่ สอง เมื่อทำการ turn มีโอกาสสูงที่จะเพิ่มค่าพลังเวทให้กับตัวเองปานกลาง แล้วก็จะเพิ่มค่า เอช พี ให้กับตัวเองเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ability ที่สามนะครับ Weak Tension ก็คือเมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีสูง และเมื่อโจมตีจุดอ่อนก็จะเพิ่ม damage ขึ้นปานกลางนะครับ ซึ่งในร่างนี้นั้นจะแตกต่างกับร่าง ยู ดี เอ็กซ์ ที่ผ่านมาเมื่อประมาณสิ้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับ จะมีความแตกต่างที่ในตัวร่างนี้นั้นจะเป็นร่างที่เป็น Attacker นะครับ แต่ก็จะมีท่าฮิวด้วย รวมไปถึงท่าโจมตีนะครับ ท่าโจมตีจะเน้นเป็นท่าโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรงกว่าในร่างที่เป็นร่าง Jammer นะครับ แต่ข้อเสียก็คือไม่มีท่าที่โดดเด่นเป็นพิเศษ แล้วก็ไม่มีท่าที่ใช้ debuff ตัวละครนะครับ แต่ก็จะเน้นไปทางที่อย่างท่าที่สามก็จะสามารถ buff ค่าพลังโจมตีของสมาชิกในปาร์ตี้เล็กน้อยได้มีผลสาม turn เลยนะครับ แต่ทุกท่าก็ยังเป็นท่าที่ใช้ บี พี ที่ค่อนข้างเยอะอยู่ ส่วนปัจจัยที่น่าสนใจของร่างนี้ก็คือมีท่า heal เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นท่า บี พี สี่ ลดได้หนึ่งเหลือสามนั่นเองนะครับ ก็สามารถดึงท่านี้ไปใช้กับร่าง เอส เอส ตัวเก่า หรือจะทำให้เป็นตัวละครที่เราสามารถ run ท่าโจมตีเป็นตัวสุดท้ายก็สามารถดึงท่า rank เอส เอส นะครับ ที่เป็นการฟันและทุบนะครับ ซึ่งจะเป็นท่าเดียวกันกับตัวละครบิวเน่ในร่างร่างร่างมนุษย์นะครับ ส่วนท่า Tail Storm นั้นก็จะใช้ในลักษณะ support แต่ข้อเสียก็คือใช้ บี พี ที่ค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับ ก็ยังถือเป็นตัวละครที่ถึงจะดูดีในเรื่อง ability นะครับ แต่ท่าโจมตีนั้นค่อนข้างที่จะสวนทางกับตัวละครพอสมควรนะครับ ส่วนตัวละครตัวสุดท้ายนั้นก็คือตัวละครแม่มดบูรพาอีวาลีนนะครับ ในร่างนี้นั้นก็จะเป็นร่างที่มีค่า status นะครับสูงค่าเวทมนต์สูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีค่าพลังป้องกันเวทที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงค่า speed ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยในร่างนี้ก็จะเป็นร่างที่เป็นร่างแม่มดบูรพานะครับ ซึ่งจะมี Illust แล้วก็บิดที่แตกต่างกับร่างที่ผ่านๆมา เพราะเป็นร่างมารก่อนที่จะเป็นพวกเดียวกับพระเอกนั่นเองนะครับผม โดยที่ตัวละครตัวนี้ก็จะมีท่าโจมตีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกนั้นเป็นท่าโจมตี ทั้งกลุ่มนะครับ บี พี สี่ ลดได้ หนึ่ง เหลือ สาม นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นท่าที่เมื่อโจมตีทั้งกลุ่มแล้วก็จะลดค่าพลังป้องกันเวทมนต์ของศัตรูเล็กน้อยนะครับ และเป็นท่าธาตุมืด ท่าที่สองนะครับ ท่า Energy Storm บวกนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นท่าที่ถูกอัปเกรดแล้วนะครับ ซึ่งปกติท่า Energy Storm นั้นจะเป็นท่า rank C นะครับ เมื่อถูกอัปเกรดก็จะเพิ่มเป็นท่า rank B นะครับ ใช้ บี พี สิบ ลดได้ สอง เหลือ แปด นะครับ เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มธาตุมืด และท่าสุดท้ายก็จะเป็นท่าโจมตี rank เอส เอส นะครับ ซึ่งเป็นท่าเก่านะครับ จากในร่าง Limited ร่างแรกนั่นเองนะครับผม ซึ่งมีผลที่จะลดค่าพลังเวทของศัตรูนะครับ ปานกลางรวมไปถึงเพิ่มค่าพลังเวทให้ตัวเองปานกลางเช่นกันนะครับ ใช้ บี พี ที่ สิบเอ็ด ลดได้ สาม เหลือ แปด นะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่มีร่างตัวเก่านะครับ ก็สามารถใช้ร่างนี้เพื่อใช้ท่าแรกท่าที่ สาม นี้ได้เช่นกันนะครับผม ส่วน ability ของตัวละครในตัวนี้ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ability แรกนะครับ เมื่อโจมตีนะครับ มีโอกาส ที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวพลังเวทให้กับตัวเองสูงนะครับ คือเมื่อโจมตีก็จะเพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับตัวเองสูงนะครับ ability ที่สองนะครับ ก็จะเมื่อโจมตีนะครับ มีโอกาสปานกลางที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะชานะครับ รวมไปถึงสถานะติดธาตุพิษปานกลางเช่นกันครับ มีผลสี่ turn นะครับ ทั้งสอง เอ่อสถานะนะครับ แล้วก็ ability ที่สาม Tension Up V นั่นเอง ซึ่งตัวละครอีวาลีนในร่างนี้นะครับ ก็เป็นร่างที่ถูกเสริมขึ้นมาในเรื่องของด้านพลังโจมตีนะครับ โดยที่มีที่ Magiclism นะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองสูงนะครับ แล้วก็ Tension Up V แต่ก็ได้เพิ่มประสิทธิภาพในด้านการทำให้ศัตรูติดสถานะนะครับ ติดสถานะเหน็บชารวมไปถึงสถานะธาตุพิษ นะครับผม โดยที่ไม่ต้องพึ่งตัวท่า แต่ก็ดูๆไปแล้วก็จะคล้ายๆกับตัวละครคุจินชิในร่าง เอส เอส ที่เคยมีร่างพาที่ผ่านมานานมาแล้วนะครับ ซึ่ง เป็นการเอา ability ของตัวละคร คูจินชินะครับ ที่ติดสถานะ เหน็บชานะครับ รวมไปถึงตัวละคร เลโอนีดนะครับ ที่มีติดสถานะ ability ธาตุพิษเอามาเสริม เอามารวมกันเป็น ability เดียวนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวละครที่ถูกเพิ่มเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลัง สอง สองจุดห้า นี้นะครับ ก็จะค่อนข้างมี ability อันเดียวที่สามารถแสดงผลได้มากกว่า หนึ่ง สถานะเป็นต้นไปนะครับ ก็ตัวละครต่อไปที่พวกเราจะได้ใช้กันในหลังจากนี้ก็น่าจะมีลักษณะในการที่เพิ่ม ability ในลักษณะนี้นะครับ ด้วยขีดจำกัดที่ หนึ่ง ตัวละครมีได้ สาม ability ดังนั้นทางทีมงานก็คงจะ ทำการเพิ่มให้หนึ่งตัว หนึ่ง ability มีได้มากกว่า หนึ่ง ความสามารถเพื่อให้มีความหลากหลายของตัวละครนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางที่ผมคาดเดาไว้ ซึ่งในอนาคตก็น่าจะอยู่ที่ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูต่อไปว่าจะมีตัวละครที่มีความแตกต่างในเรื่องสถานะใดๆ มากกว่านี้นะครับ และก็ภาพรวมสำหรับในตัวละครที่ถูกเพิ่มเข้ามาทั้งหมด สี่ ตัวละครนี้นะครับ ตัวละครที่น่าสนใจสำหรับในอีเวนต์นี้ก็จะมี จากที่ผม สรุปข้อมูลโดยประมาณก็จะมีอยู่ที่ สอง ตัวละครด้วยกันนะครับ ก็คือตัวละครโตคุไอนะครับ แล้วก็ตัวละครเซนอนนะครับ เพราะ สอง ตัวละคร ตัว สอง ตัวละครนี้นั้นค่อนข้างจะมีความโดดเด่นในเรื่องของ ability ที่เสริมทักษะทางด้านการโจมตีโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เป็น ability ที่สามารถแสดงผลได้อย่างถาวร โดยไม่ต้องสนใจค่าของ weakness ใดๆนะครับ เหมาะสำหรับศัตรูที่ไม่มีการแพ้สถานะใดๆโดยตรง อาจจะเป็นศัตรูที่แพ้ weak ศูนย์ก็สามารถทำ damage ได้สูง ตามระดับอุปกรณ์ที่ติดตั้งรวมไปถึงค่า ability และค่าเบรกของตัวละครนะครับ ครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของเกม Romancing Saga Reuniverse สำหรับ episode สองจุดห้า หรือก็คือ สอง ปีครึ่งนั่นเองนะครับ ใน episode แม่มด ลูกสาวแม่มดนั่นเองนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis อาร์ เอส Channel สำหรับวันนี้ผม Nentis ขอลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย